โอ้น้องๆเห็นไหมคะ มีตัวอะไรนะคะ อยู่ในสวนดอกไม้ด้วยค่ะ นี่ มีช้างแมมมอธนะคะ มีพี่หมา นี่ค่ะ อยู่ในสวนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพี่พี่คิงคองนะคะ พี่ไดโนเสาร์ด้วย นี่ค่ะ พี่คิงคองค่ะ พี่ไดโนเสาร์ นี่ โอ้ มีพี่วัวด้วยค่ะ นี่ พี่วัว พี่หมา ช้างแมมมอธของเรา โอ้ตะลุยสวนดอกไม้ค่ะ นี่ โอ้ พี่วัว อ่า พี่วัวนอนไปแล้วค่ะน้องๆ พี่วัวนอนเป็นที่เรียบร้อย โอ้ สนุกสนานกันมากเลยค่ะ นี่ มา มาแบบเดินเล่นกันนะคะในสวนนะคะ บุกสวนดอกไม้นะคะ นี่ ช้างแมมมอธเดินหน่อยค่ะ พี่คิงคอง โอ้ โอ้ สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ โอ้โห เห็นตัวอะไรกันบ้างคะ มีช้างแมมมอธ มีหมาน้อย แล้วก็มีพี่วัว พี่คิงคอง แล้วก็พี่ไดโนเสาร์นะคะ นี่ โอ้ พี่วัวลุกเดินบ้างค่ะ นี่ค่ะ อ้าว พี่ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ โอ้โห อ่า หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ให้เราด้วยค่ะ แล้วก็กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ